กันหั่นนะ ว่าแบบคล้ายๆกับแบบเฮามาอาศัยอยู่บ้านเพิ่นแหละ เพิ่นอยากเว้าใส่เฮาหั่นนะ คือเพิ่นเว้าว่า เบื้องต้นนี่เพิ่นว่า
ทำอิด เริ่มต้นทำอิดทำบ่เป็นทำติ ผิดใจกันมาก่อนบ่ หรือว่า
บ่น่ะ แต่ข้อยบ่ฮู้ ข้อยบ่ได้ฮู้ว่าลาวนี่ ลาวฮ้ายข้อย
กราบสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง สบายดีกันเบิดคู่สู่สู่คนพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ บ่ว่าสิเป็นพ่อแม่พี่น้องฝั่งไทยหรือฝั่งลาวพี่น้องเอ้ย หรือว่าต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของบ่าวยาว Channel เด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะ ช่วงค่อยค่ำลงแลงพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ มาพบมาพ้อกับบ่าวยาวในตอนนี้ก็พอดีอยู่เฮือนซานของน้อง ของแม่น้องดิงดิงพี่น้องเอ้ยเนาะ ในตอนนี้ป้าบ่ได้มาหลายมื้อหลายเว็นนี่ก็ป้าเตอพี่น้อง ขึ้นโค้งขึ้นห้าง คักกว่าเก่าอีกพี่น้องเอ้ยเนาะ พี่น้อง เอาพี่น้องเอ้ย <coughs> เป็นอะไรคือได้จวดจ้าดออกมาแบบนี้แท้เนาะพี่น้อง คือว่ายายเพ็ญเตะหม้อแหกแตกกระโปะใส่เมื่อวานนี่พี่น้องเอ้ยเนาะ วงแตกเบิดทีบพี่น้องเอ้ย <laughs> เอาโอเคพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ไปเบิ่งก่อน คือว่าเพิ่นอยากกลับบ้านกลับเมืองมาหาลูกหาเมียในมื้อนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ โทรเร่งบ่าวบุญนำ นำอยู่พี่น้อง อยากเมือแฮงว่าซั่น เอาไปเบิ่งก่อน มื้อนี้ก็เป็นมื้อห้วย เฉลิมฉลองมื้อกินมื้อเล่นเลยพี่น้องเอ้ย มื้อนี้เนาะ สบายดีเด้อเนาะ พี่น้องเอ้ยเนาะ พาพ่อตาเมือบ่มื้อนี้
โอ้ เพิ่นว่าช่างเตี้ยได้ว่าหนัก เพิ่นว่าโสดๆอยู่
หนักเงินบ่
หนักเงินน่ะ จ่ายเพิ่นนั่นเด้
ยังมันเมื่อยลูกอยู่บ่
ยังหั้นแหละ บอกว่าสิฝากมาให้แล้ว บ่ยอม บ่ยอมนะ
โดย เป็นแล้วย่านเมียใช้เบิดจัก
จังว่า ประมาณนั้นแต่เบิ่ง
โดย เอาพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวเข้าไป เราก็คือสิคิดฮอดลูกฮอดเมียหั่นแหละเนาะ เบิ่งนี่ก็อยากเมือเฉลิมฉลองอยู่พุ่นแล้ว เฮือนซานพุ่นแล้วเนาะ นำลูกนำเมีย บ่ได้มาพ้อมาเจอเพิ่น บ่ได้เห็นแต่โดนกะ อันนี้แหละพี่น้องเอ้ยเนาะ อันน้ำ เอ้า อันนี้น่ะของเจ้าบ่ใช่ สวรรค์
ของช่างนี่แหละ เพิ่นฝากมาว่าสิ
เอา นึกว่าของบ่เสียงแน่ แต่ <coughs> เก็บเด้อ พากันยัดแล้วพี่น้องเอ้ย บัดนี้เนาะ ยัดตุ้มปุ้ยตุ้มปุ้ย เอ้า สิเมือนังปิ้งลุกกลัวอยู่บาดนี่
สบายดี
สบายดีอ้าย เมือกินกับเมียได้เนาะ
บ่ได้กินอยู่นี่แหละ
เอาติ <laughs>
คิดว่ายันหน้ามาดึกมาดื่นนะสิได้รอยันหิวข้าวอยู่น้ำเลย
มาฮับอยู่เฮือนเด้อ อ้าวอยู่เฮือนไปแล้วมึงสิพาไปไสมึงสิไปฮับอยู่ดงพุ่นบ่
เมื่อได้มื้อนี้บ่ สิมาหลายมื้อแล้วบ่
ที่ ได้7 มื้อ 8 มื้อ
แล้วพี่น้องกันเนาะ เตรียมบุกเบิกมื้อแล้วบัดนี้เนาะป้อของน้าเมงดิงสูงแท้บ่
สบายดี
สบายดีสบายดี เก็บแล้วบ่นะ
โดยสบายดี
สบายดีพี่น้องกันเนาะ เก็บลูกกลัวสิมื้อแล้วบัดนี้เนาะ เด้อ เอ็มร้อยโมเมนต์เอ็มร้อยเนาะสปอนเซอร์
มุกขอบใจหลายเด้อดีมีแฮงเอ้ย
หกบ่ หกคนเนาะ
หกคน หักคำยามนี้กินเนาะ
เบ้ามันแก้เมื่อยเด้
บ่แก้เมื่อยบ่หมู่ว่าบ่
สปอนเซอร์บ่กินอยู่กินอยู่
บ่
กิน
โอ้ยค่อยเว้ายังได้ยินอยู่เนาะ
เฮ้ยฟังอยู่เนาะ
เอามาเอาฉันแจกเลยได้นี่
ป้าหอบลุกมุงป่วยเลยบัดนี้เนาะ
เจ้า
เมื่อได้บัดนี้
เก็บไว้นี่
เก็บเครื่องเก็บของเมียนหลังปีใหม่เพิ่นได้บัดนี้บ่
ขอบใจขอบใจขอบใจ
ปีใหม่พุ่นแหละ
หลังปีใหม่แล้วเนาะเมื่อ ทาลงทาแป้งแล้วทางว่า
ขอบใจอยู่ดีมีแห้งเด้อ
โดย
ปลอดภัย
เป็นอะไรพ่อตา
โอ้กับหมู่นี่แหละหมู่กับน้ำหมู่
กับหมู่บ่
หมู่บ่กับก็นอนอยู่นี่
เป็นอะไรถือสันแข่งยายเพ็ญบ้านนี่
ก็บ่เป็นไรเป็นไรเนาะ
บ่ละแต่ว่า เสียหลักได้เติบเนาะ
บ่สิเรียกเป็นไรดอก ชวนเขานอนอยู่หั่นเขาบ่นอนเขาว่าจ้า จะมามัดแต่ว่าไอ้มัดเชือกหมดนี่
ไผเห็นเหตุการณ์ ไผเห็นเหตุการณ์ในบ้านนี่
เบิดทุกคน
เห็นทุกคนบ่เจ้าก็เห็นบ่ ไปพลิกหมูน้ำนั่นก็ได้ว่าน้ำก็ได้เนาะ
ขอบใจขอบใจ
อ่ะพี่น้องเนาะ เด้อ องค์เราขึ้นบ่
แม่น
องค์เราขึ้นแห้งบ่บ้านนี่ บอกแล้วแต่บ่สาเหตุเป็นหยังคุณเจ้าไปเฮ็ดผิดใจแล้วบ่
บ่ได้เฮ็ดหยังเลยไผก็ได้ ก็บ่ได้เฮ็ดหยังก็ตื่นมาก็เฮ็ดเวียก ธรรมดาคือถึงไปแต่เก่าก็ตื่นมาก็เฮ็ด ปกติมาลงมารุ่นนี้แหละเราให้แห้งน่ะ คอยว่าให้เราบ่ปากนำนะ
บ่น้ำก็ว่าเลย
คอยไปถามมื้อนั้น ว่าไปเอาล้อเราเนี่ยเอายืมด้วยล้อนี่ เราเกิดบางทีเราก็ยาปากเลย ปกติเอารถน้องเอารถน้องเป็นยัง เอาเลยนะ ไปต่างมาแต่มื้อนั้นแหละนะก็ต่อมายับนักมานักมาแต่ละมื้อนะ
โดยเมื่อวานเราเฮ็ดจังไดเมื่อวานนี่ เกิดสาเหตุอิหยัง
ต้องถามพวกนั้นไปค่อยอยู่ในอันนั่นน่ะ
ถามพวกได้บัดนี่
ทางเตี้ย
ทางเตี้ย ถามได้กว่า
เออแป๊บนึงเด้อ
ต้องสาวช่างเตี้ยตัวนักแห้งนี่ข่อยเขาวานอยู่ข้างนั้นข่อยบ่ได้
อืม
แต่เงินอยู่คงครัวอยู่หั่นข่อยบ่ได้ออกมาหาเพิ่น
เราลาบ่เราลาบ่ความหมาย
ลา
ลาเป็นภาษาลาวเฮิงบ่
ฮู้แน่ฮู้แน่
เออ
คำก็ฮู้
บัดทางเตี้ยแล้วบัดที่ฮู้บ่นี่ติ
ฮู้แล้ว อ๋อ
ว่าจังได๋
สบายดีได้เด้อใช้ได้แล้วบ่เอากินนี่น้ำนะ
สบายดี ได้แล้วได้แล้วขอบใจหลาย
โดยเมื่อแล้วบ่มื้อนี้
มื้อแล้ว
มื้อแล้วเนาะเป็นจังได คือได้อพยพมาไวแท้
เนาะ จ่าอยู่บ่ยาวบ่เช้าเนาะ
เจ้าเล่าลาภาษาหยัง
ภาษาลาวนี่แหล้ว
อืม
แบบว่าเว้าประชดประชันกันหั่นนะว่าแบบคล้ายๆกับแบบเฮา มาอาศัยอยู่บ้านเพิ่นแหละ เพิ่นอยากเว้าใส่เฮาหั่นนะ
อืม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 
คือเพิ่นเว้าว่า เบื้องต้นนี่เพิ่นว่า
ทำบิด เริ่มต้นทำบิดตำบ่เป็นทำติ ผิดใจกันมาก่อนบ่หรือว่า
บ่น่ะแต่ค่อยบ่ฮู้ค่อยบ่ได้ฮู้ว่าลาวนี่เราให้ค่อย
แต่เราให้เจ้าบ่
เราให้ค่อยแต่ค่อยบ่ฮู้ว่าเราให้แต่ค่อยก็ถามเราประจำเพราะว่าค่อยออกคลิปใช่นี่ค่อยบ่เคยบอกว่าเอ้ยเพิ่นช่างสิ่งมีแต่ว่าเอ้ยไปฟักคืนในเพิ่นแล้วก็ดีว่าซอยเป็นตาซอยอยู่เราข้าวน้ำข้าวปลาถ้วยซ้ำมีแต่เราล้างให้ ข้าวน้ำมีแต่เรานึ่งให้ค่อยมีแต่บอกชี้ตลอดเด้
เหตุที่เราอยากให้เพราะหยัง
เฮ็ดที่จังให้นั่นบ่มื้อนั่นเนาะ ค่อยถ่ายคลิปกับว่าบุญค่อยนั่งกินข้าวอยู่ค่อยบอกว่าบ่าวบุญก็ว่าโอ๊ยแต่อยากกินข้าวหลายเออก็ว่าก็กินข้าวหลาย และเพิ่นเข้าใจว่าเว้าเพิ่น จริงๆเฮาบ่ได้บอกไปหลายคนเนาะลูกก็อยู่นำเนาะเฮานั่ง
เราเข้าใจว่าบ่เรากินหลายบ่
กินหลายบ่เฮาบ่กินหลาย บ่เว้าลาว
เราเข้าใจว่าช่างเตี้ยนไปเว้าแล้วว่ากินข้าวหลาย
อื
นั่นนะ
ม
สิกินหลายจังได๋ข่อยมาแต่ละเทื่อข้าวข่อยไปเบิดนี่บางเทื่อเกือบเครื่องกระสอบแล้วเจ้าข่อยก็บ่ได้เมื่อเจ้าข่อยก็ปะให้
มีรุ่นนี้นะเบิดนี่
บัดนี้เราเก็บกด สะสมมาใช่เจ้า
สะสมมาเรื่อยๆ
แล้วก็
บัดก่อนรัชสิเต หยังใส่นี่เป็นจังได
กระเบื้องเรื่องกระเบื้อง
เรื่องกระเบื้อง
นี่ ลุงเฮิมนี่บอกแล้วว่า พากันแก้เด้อกระเบื้องเด้อ มันแบบมันมาติดหั่นนะ
โดย
แล้วก็เฮาไปแกะชุมลุงได้ไปแกะความบ่แม่นเฮาดอกเห็นนะ
มัน
โดยโดย
แดงๆเฮาติดเนาะติดแต่มันบ่แห้ง
อาบน้ำ
เข้าไปเหยียบไปอาบน้ำมันบัดโค้งซะมันมีแผ่นหนึงดอกโค้งแผ่นสองหน่อยนึง
เราว่าจังได
แล้วก็บ่ได้ว่าตอนที่ข่อยลุงเพิ่มมานั่นว่า
ให้แก้
ให้แก้ไหมนะให้มันติดครับ
ติดไหม
แล้วข่อยก็ใส่ดูแล้วแก้ดูแล้ว
บัดนี้เราคิดว่าจังไดบัดนี้
อ๋อ
เราหาว่าชุมเฮาลื้อกระเบื้อง
ลื้อกระเบื้อง
ว่าชุมเฮาเฮ็ดนี่บ่พอใจเฮ็ดให้ลาว
อ๋อ
แล้วก็เอิ้นก็บ่ได้ให้ไผอื่นดอกให้ข่อยพี่ แต่ข่อยก็บ่ได้ ໄປກໍບໍ່ໄດ້ຈັກອີໂໜອີ່ເໜ ຮ້າຍລຳພອກລຳຈົວ ເວົ້າໄປທົ່ວທີບທົ່ວແດນແລ້ວບາດນີ້.
ລາວໃຫ້ມ້າງຖິ້ມໄປເລີຍບາດນີ້ ລາວວ່າ
ມ້າງຖິ້ມມາໂລດ ລາວວ່າ ຄັນບໍ່ພໍໃຈເຮັດໄດ້ຢ່າໂລດ ລາວວ່າ ບໍ່ແມ່ນຈັ່ງຊັ້ນ ເຮົາວ່າ ມັນຕິດມັນບໍ່ແຫ້ງແລ້ວມັນບໍ່ຕິດ ຖືກນ້ຳແລ້ວມັນບໍ່ຕິດ ຊິຕິດໃຫ້ໃໝ່.
ຕິດໃຫ້ໃໝ່ນະ ໝາຍຄວາມວ່າພວກຊ່າງນີ້ຊິຕິດໃຫ້ໃໝ່ ໃຫ້ມັນລະອຽດ ໃຫ້ມັນໃໝ່ ໃຫ້ນ້ຳຄ້າງ ໃຫ້ມັນແໜ້ນ.
ເອົາແລ້ວບາດນີ້ລາມຜັກລາມຈົວ
ລາວຄິດວ່າຈຸມເຈົ້ານີ້ຊິຮື້ຂອງລາວອອກເບິດ.
ລາວຄິດວ່າຈຸມເຮົານີ້ແກ້ງລາວ ແກ້ງຢ່າງໜຶ່ງກະ
ນ້ຳມັນອອກທາງ
ງັດອອກຫັ້ນນະ.
ອໍ
ແລ້ວລາວບໍ່ບອກແລ້ວມັນບໍ່ເຂົ້າໃຈຫັ້ນນະ ແລ້ວກໍເລີຍໄປຍາວເລີຍທີນີ້.
ເຕະອີຫຍັງໃສ່ເລີຍ.
ຫຼັງຈາກນັ້ນກໍຍັງຢູ່ ລຸງເຮີມມາເນາະ.
ເຮີມມາ
ລຸງເຮີມມາກໍຖຽງກັນຈັກພັກໜຶ່ງ.
ຖຽງກັບລຸງບໍ່?
ບໍ່ໄດ້ລົງ ບໍ່ໄດ້ລົງເລີຍເນາະ.
ບໍ່ລົງເລີຍໃດ. ຖຽງກັນຈັກພັກໜຶ່ງແຫຼະ ສະຫງົບແຫຼະ ລຸງເຮີມໄປ ໄປແລ້ວກໍໄປຈົມຢູ່ເຮືອນສົມໂອພຸ້ນແຫຼະ ໂປະ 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 ສ້າງຈັ່ງຊັ້ນຈັ່ງຊີ້ ເຮັດບໍ່ເອົາເງິນຊື່ໆ ລາວວ່າ. ສັກກະເບຍແຫຼະ ເວົ້າແບບບໍ່ມີຄຸນບໍ່ມີຄ່າເລີຍນະ. ຄວາມຈິງນີ້ຄືຂ້ອຍນີ້ເປັນຄົນທີ່ມັກຫຼິ້ນກັບລາວ. ແມ່ນບໍ່ ມັກຫຍອກຊຸມນີ້ນີ້ ເຂົາບໍ່ໄດ້ຫຍອກ ຄືຂ້ອຍມັກຫຍອກກັບລາວ.
ໂດຍ.
ແຕ່ຂ້ອຍກໍບໍ່ເຄີຍເວົ້າວ່າ ເອີຍ ເພັນຈັ່ງຊັ້ນຈັ່ງຊີ້
ມີແຕ່ຍ້ອງວ່າລາວດີ
ຍ້ອງດີຕະຫຼອດ. ຖາມແມ່ຊຸມໄທຄລິບໝົດທຸກຄົນເລີຍ.
ແມ່ນໆໆ ເຈົ້າກໍຍ້ອງດີຕະຫຼອດ.
ແຕ່ເບິ່ງແນວລາວເຮັດກັບຂ້ອຍ ຫາບໍ່
ລາວກໍດີເດ້ ຕອນອອກມາແລກໆເນາະ ເຮົາລ້າງຖ້ວຍລ້າງບ່ວງ ລາວບໍ່ໃຫ້ລ້າງເດ້.
ເອີ
ເຮົາຈຶ່ງວ່າ ເອ ໄປກໍເຮົາ
ຖ່າຍນັ້ນຖ່າຍ ກິນເຂົ້າກ່ອນ.
ໂດຍ ກິນເຂົ້າກ່ອນກໍໄດ້.
ຄິດຊະວ່າ ມັນກໍໄດ້ສ່ຳນີ້ແລ້ວວະ. ກໍທົນຢູ່ທົນບໍ່ໄດ້ແລ້ວ ມັນແບບເຕະເຂົ້າເຕະເຂົ້າຂອງນະ
ແບບແນມໜ້າກັນບໍ່ຕິດນະເນາະ. ກໍເຂົ້າໃຈຢູ່ວ່າຄົນປະສາດບໍ່ດີເນາະ ແຕ່ເຮົາເຂົ້າໃຈ
ມັນປະສາດບໍ່ດີມັນກໍແມ່ນຢູ່ດອກ ແຕ່ມັນກໍຄົນແຍ່ໆ ບາງແຕ່ປູປາມັນນ້ອຍມັນຍັງຮູ້ວ່າອັນໃດຜິດອັນໃດຖືກ ມັນກໍບອກເວລາແມ່ມັນໃຫ້ ມັນເຈົ້າແມ່ ຄັນເຈົ້າໃຫ້ຂ້ອຍນີ້ ເຈົ້າໃຫ້ແຕ່ຂ້ອຍ ເຈົ້າຈະໄປລາມຫາຊ່າງຫາຫຍັງເຂົາ.
ອັນປູປາມັນບອກແມ່ບໍ່?
ບອກແມ່ ໃຫ້ມຶງຈະໄປພ້ອມເຂົາ.
ເອີ
ມີແຕ່ອ້າງໄປຊັ້ນ ກັບໃຫ້ລູກວ່າໃຫ້ລູກແລ້ວ ໃຫ້ຊຸມອື່ນແລ້ວຕີລູກປະຊົດໝູ່ ປະຊົດຊຸມເຮົາ.
ເມື່ອວານນີ້ຕີລູກບໍ່?
ເມື່ອວານນີ້ບໍ່ໄດ້ຕີວ່າ ມື້ກ່ອນພຸ້ນລະຕີ ຕີວ່າຈົນວ່າ
ອັນທີ່ລຸງເຮີມລົງຄລິບຄື
ເອີ ມື້ນັ້ນແຫຼະ. ເຮີ້ຍ ບໍ່ ມື້ນຳຫຼັງ ນຳຫຼັງເນາະ.
ບຸນມານາເດ້.
ບໍ່ ວານນີ້ກໍຕີໄດ໋.
ວານນີ້ຈັກເຮົາບໍ່ເຫັນ.
ອັນວ່າທີ່ວ່າບຸນມານະ ທີ່ນ້ອງປູປາໃຫ້ກໍຕີບໍ່?
ບໍ່ ບໍ່ໄດ້ຕີ ລາວໃຫ້ ລາວເລີຍໃຈ.
ໃຫ້ຂ້ອຍ ແຕ່ຂ້ອຍວ່າບໍ່ຢາກໃຫ້ຟັງຄວາມເພິ່ນນະ ແຕ່ຂ້ອຍເພິ່ນລາລາວນະວ່າ
ບອກ
ແຕ່ເມື່ອວານນີ້ຂ້ອຍຖາມນ້ອງເພິ່ນວ່າກໍຕີເດ້.
ຈັກແຫຼະ ຕອນນັ້ນເຮົາບໍ່ເຫັນ
ເຮົາບໍ່ເຫັນເນາະຕອນນັ້ນ.
ຕອນເຮົາຊິມາ ທ່ານບອກນາງເອີຍວ່າໂຕເປັນຄົນຮູ້ຜູ້ດີເດີຫຼ້າເດີ ວ່າເຮັດຫຍັງກໍໃຫ້ແຍກແຍະອອກ ອັນໃດຜິດອັນໃດຖືກ ໂຕຟັງຄວາມເດີຫຼ້າເດີ ເຮົາກໍເວົ້າຊິມັນກໍໃຫ້.
ມັນເຫຼືອໃຈແລ້ວເນາະ.
ມັນແບບຈັ່ງໃດລະ?
ເອີ ສາເຫດມີແຄ່ນີ້ບໍ່ອ້າຍ?
ແຄ່ນີ້ລະ.
ກໍບໍ່ໄດ້ມີຫຍັງດອກ.
ກໍມີແຕ່ວ່າຊຸມຊ່າງນີ້ເວົ້າເພິ່ນ ມີແຕ່ວ່າຊຸມເຮົາເວົ້າເພິ່ນ ເວົ້າຫຍັງບໍ່ໄດ້ເວົ້າຫຍັງເນາະ. ເຮົາຍິນຜ່ານຫູວ່າຊ່າງເຕ້ຍອັນໂຍນຫວດເຂົ້າໃສ່ວ່າ บ่เคยให้ตายก็ได้บ่บุญเฮาบ่เคย นิสันดานของเฮามันบ่ได้เป็นแบบซั่น
แม่นๆๆ พี่น้องเอ้ย บ่าวยาวก็บ่ได้
อายุ 40 ปลายแล้ว แม่นว่าสิแยกแยะบ่ออก
บ่ได้เข้าข้างไผ แต่คือช่างเตี้ยนี่ บ่าวยาวก็คบกับลาวมาโดน ก็บ่แม่นคน ลาวอาจสิเป็นคนมักเล่นนี่ เล่น แต่ว่าเล่นยามเล่นก็เล่น ยามเฮ็ดก็เฮ็ด
แม่น แนวเล่นก็ยังเล่น แม่นสิเล่นทุกอย่าง บ่เอา
ยามเวลาเล่นก็เล่นไป ยามเฮ็ดเฮาก็เฮ็ดนะพี่น้อง บ่ได้เล่นถึงขนาดนั้น
เพิ่นยังว่า
จักสิว่าแนวใดเนาะ
มันฮอดอยู่บ่ได้เมื่อคืนนี่ คันหมู่บ่มาก็สิมาผู้เดียวเฮา
เมื่อคืนนี่นะ
พอดีรถบ่าวบุญมาเด้ บ่าวบุญมาก็พอดีเขาคุบของขึ้นรถเลย อยู่ไปบางเทื่อเว้าไปเรื่อยหลาย เฮาอดบ่ได้เด้ แม่นบ่
แม่นๆๆ
ความอดทนของเฮามันเกินจำกัดแล้ว มันบ่ไหว มันแม่นซ้ำแมงมี่พุ้นใดคนน่ะ
แต่ว่าลาวเจาะจงใส่เจ้าเลยบ่เมื่อคืนนี่นะ เมื่อวานนี่
บ่ มั่วเลย
มั่วเลย
แต่ว่าเน้นหนักนี่เป็นข้อย แต่ทั้งที่ข้อยก็บ่ได้เฮ็ดหยัง ข้อยก็ฮักแพงลาว ข้อยก็บ่เคยคิดว่าลาวฮ้ายข้อยเด้ สำคัญลาวเว้ามื้ออันติดกะโหล ลาวเว้าว่า ช่างเตี้ยเว้าลาว ข้อยได้ยินอันคุยกับไอ้ตาลุงเฮิม ข้อยก็แล่นมาถาม ข้อยว่าหึงมาใด ข้อยว่า ข้อยเว้าเจ้าหึงมาใด กินข้อยก็กิน ข้อยเว้ากับบ่าวบุญ ก็บ่เชื่อก็ถามแม่บ่าวบุญ เบิ่งคลิปบ่าวบุญยังมีอยู่
โดย
เฮามันสิคนจังซั่น แต่ก็ว่า ไผก็ย่อหางไผมันแหละเพิ่นว่า ขี้ตัวเองไผสิว่าเหม็น เหม็นบ่เหม็นมันก็แน่ เหม็นก็เหม็นเนาะ ว่า ที่ว่าเฮาผิด เฮาถืกก็สิให้เฮาผิด เฮาก็บ่เอาเท่านั้นใด คันว่าเฮาหยอกนะ เฮาหยอกอยู่ เขาหยอกว่า เฮ้ย เฒ่า ห้องนี้ห้องเฮานะ เฮาเคยหยอก แต่เฮาบ่คิดว่าลาวสิตลบหลังไปซั่น แต่ก็บ่ฮู้ว่าสาเหตุย้อนหยัง ย้อนว่า แล้วก็ว่ามาคบลูกบ่ แล้วก็บ่มีเงินบ่ หมดเงินบ่ ว่าซี่แหละ จังซั่นนี่แหละ แล้วก็จุ่มทั้งนั้นแล้วบัดนี้ก็ เฮาก็บ่ได้ตอบแล้วดอก เฮาก็ตอบแต่นัดเดียวนั่นแหละ
โดย เอ้า เนาะ
เว้าไปมันก็บ่เข้าใจเด้ อธิบายมันก็บ่เข้าใจละ มีแต่อารมณ์ปล่อยอารมณ์อย่างกัน แต่ก็พอดีก็ลุงน่ะเอิ้นว่า ตั้งแต่ไอ้เตี้ยมาพี่ เฮาก็ไปเลย เก็บเครื่อง
เมื่อวานนี่นะ แบบว่าไงเพิ่นก็ผ่านอยู่แล้วนะเนาะ
แบบบ่ แบบ คือบ่มีความเกรง คือแบบบ่เกรงใจกันเลยนะ รอบสุดท้ายนี่ กี้ก็ดีอยู่ดอก
จุมเฮาคิดว่าจุมเจ้าเมือได้วานนี่ มาพี้ต่อเนาะ
มา เพราะว่ามันก็สิแล้วแหละ นั่นละเดียวนึง
จังได๋ก็ได้เมือแหละติ อดเอาเนาะ
แม่นนะ
กินข้าวกันบ่ทางเมือนี่นะ
ฮะ
กินข้าวกันบ่
ว่าสิกินข้าว
ไป ไป ไป
ฮอดบ้านย่านยา
เมื่อวานนี่โหลดใช่แล้วเนาะ โหลดใส่เมียก่อนนะเมื่อวานนี่
บ่ได้โทรบอกลูกบอกเมียได้เนี่ย
ยังทันโทรครับ
บ่ได้จักหยังเลย
เมียบ่ได้
บ่มีได้อยู่ได้กินก็ได้เนาะ บ่จงเลย
กะว่าสิเซอร์ไพรส์ได้เนาะ
บ่ คือว่าบ่ได้เมือมื้อนี้
กะว่าเซอร์ไพรส์เมียบ่
โอ้ ก็สิหอมแท้เนาะบาดนี้
ต้องมันดีหมูเนาะ
เอาไหม
บ่ได้ปานใดนะ มันดี
บ่กินอยู่นี่
ไทยตัวนี้ใส่นี่เนาะ
อยากเลี่ยนนะพี่น้องเนาะ เด้อ บงแตกย้อนยายเพ็ญบาดนี้ สตรีมงานสร้าง ย่านเราเอาไปมาพุ่นบาดนี้
บัดมื้อนี้ได้ค่อยไปติดหวาน รอบบ่ายๆ แล้วเฮากินเบียร์ได้
องค์เราลงแล้วมื้อนี้นะ
มาดูหลังเนาะ บ่ได้หลายมื้อ
มันหมู่อย่าพาพบ
บ่เฮาอยาก
บ่ว่าย้านดอก
รำคาญบ่
เราจมมันนะเนาะ เวลาเฮานอนนี่ เฮานอนดึกกลางคืนก็ยังจ่มอยู่หั่นนะ เฮาก็คนบ่มักจ่มมักนั่นไปเลยนะ ยามนอนก็ให้มันเงียบแน่ก็ไคแน่
โดย
จ่ม
พอได้กินอีกอะ เฮาไปแวะหาเบิ่ง ลองเบิ่งว่าลาวสิขึ้นอยู่บ่วะ ลงแล้ว ลงแล้ว
ไปกระตั้งมื้อเว้นนี่แหละ
ลงแล้วบ่
นั่งมานั่งอยู่หั่นเนาะ
ได้ยินบ่บุญว่า
เบียร์แล้วอะ
เมื่อวานนี้บ่แบบนี้ดอก เมื่อวานนี่เหรอ
โอ้ เมื่อวานนี่บ้าหนัก สองมื้อ สามมื้อหนักนะ
ใช้ยืมก่อนนะ ฮะ ยืมแน่ ของสิได้แท้ เบิ่ง
เองได้เนี่ย 2 ล้าน 3 ล้าน มันยังบ่ขาย ขอซื้อมัน
เด้อ ยืมคนเดียวเบิ่ง
ขอยืมมันให้
ใกล้สิได้แล้วนี่ พี่น้องเอ้ย เอามาจากนอกบ่นี่
โอ้โห นอกเลย เจ้าก็ช่างกับบ่าวเว้ย
หาอยากไล่อยู่ได้ บ่มีเงินซื้อได้บ่าว
อ๋อ มันมืดมาเลย เพิ่นมาเนี่ย
กำลังกินข้าวพี่น้องเอ้ยเนาะ มา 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 พี่น้องเอ้ย
นี่ โอ้ย เฮ็ดเข้ามา
มาเด้อ มาเด้อ มาสั่นข้าวนำกันเด้อ บ่บุญ
มาสั่นข้าวนำกัน
มา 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 สั่นแต่คำสองคำ
เด้อ แจ่วบัดนี้ คือเอา
แจ่วกับประจำอยู่เฮือน
โอ้ ใส่ มันจะ
เอาแล้วก็สอบหมด เอาเมียนบ่
เอาแบบนี้ได้บ่นะ
เอามือเนาะ
เจ้า
ขอบคุณมาให้บ่
ฮ้อนพี่น้องเอ้ยเนาะ
นี่นะ
มันเหลือบ่
มันเหลือ มันเหลือแล้วใส่
เอากำมือ
เอาใส่
เอ้ย บ่มีไผอยากเนาะ
เอามา เอามา
เอาแม่ อ้าย เอาแม่ เฮาน่ะแน่นท้องตึบๆ อยู่แล้ว กินข้าวมาเลยเนาะ
ก็อันพวกนั้นว่า
โอ้ ฉันบืนได้
ตัวกินตอนบ่นะ บ่ ตัวกินตอนบ่นะ
มันนี่มันสิหม้อ
เขาได้กิน เขากินแล้ว
เออ
ห้องกินข้าวเองบ่อยากมือใส่แล้ว
โดย
นี่แปลกอยู่มัน
เออ ชิ้นหมูเนาะ ปิ้งพี่น้องเอ้ย เจียวมาจ้ำอยู่เฮือน
ฮะ เข้าลงมานี่วะ
มือ
เอาข้าวหนึ่งเลย
พี่น้องเอ้ย เอา โอเค มีแต่ว่ากินข้าวกินน้ำไปเด้อเด้อ โดย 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 พี่น้องเอ้ยเนาะ สู้ๆ โดย พี่น้องเอ้ยเนาะ อ้ายนี่คือบ่กินข้าวกินน้ำหมู่ใช่อ้ายนี่ เป็นจั่งใด
โอ้ย ดีใจได้เมือบ่
ดีใจได้เมือ กินข้าวบ่ลงเลย
ใจได้เมือกินเลย มันบ่อยาก บ่อยากเมือกินพร้อมลูกพร้อมเมียเพิ่น
โดย จะแพ้ตาได้สายเนาะ
อยากเนาะ
พี่น้องเอ้ย เมือกะว่าเมือกินนำเมียพุ้นละเนาะ นำกับพาข้าวกับเมียพุ้นละเบิ่งนี่
กินกับหยังแล้วยังบ่ฮู้
พี่น้องเอ้ยเนาะ เอ้า มีแต่เดินทางปลอดภัยพี่น้องเอ้ยเนาะ
เจ้า เจ้า เจ้า
เจอกันอยู่บ้านอยู่เฮือนอยู่ซองพุ้นแหละพี่น้อง บัดนี้เมือเล่นสงกรานต์แล้วกลับมาใหม่จะลุยงานต่อเนาะ
สองสามมื้อแล้ว
สองสามมื้อพี่น้องเอ้ย
เจ้า เจ้า เจ้า
โดยพี่น้อง อ่ะ มาบุญนะ เอา โอเค พ่อแม่พี่น้องก็มีแต่บ่าวยาวสิขอจบคลิปปิดคลิปลงก่อน บัดนี้ต้องขอขอบคุญขอบคุณทางพ่อแม่พี่น้องเบิดคู่สู่สู่คนนะพี่น้องเด้อเนาะ ที่เข้ามาติดตามนะครับชมคลิปของบ่าวยาวคือเก่าคือเดิมเนาะ เว้าบ่จบบ่งามในคลิปนี้ก็กราบขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ สอบถามเรื่องราว เรื่องของยายเพ็ญผิดน้อยหนึ่งพี่น้องเอ้ยเนาะ บัดองค์ลาวขึ้นพี่น้องเอ้ย องค์ขึ้นบ่ได้ส่องเลยยายเพ็ญนี่เนาะ ลาหะลาห้ามลำจั่วเบิดได้พี่น้องเอ้ย ยาพ่อยาแม่ลาวบ่ดึงเบิดได้ลาวเฮ็ดเนาะ
แม่น โอ้ย บานผัดบานตึกเตะกระโตกกระทัง
มีสอดเตะกระทังอีกบ่
ไม่ ไปซ้ำก็จนก้นดุวาน
วานเด้
กระทังก็มีเขาผ้าคั่วพุ้น โพดโพสองหน่วยก็ปึ้งปึ้ง
โดย โอ้ย พี่น้องเอ้ยเนาะ
วานเฮ็ดหยังบ่ถืกเลย
สะดุ้งเลยเนาะ
สะดุ้งเลยวาน กักแบบจะเติบหนึ่งผม
โดย ไปซะเนาะ
โดย
เมื่อเจอลูกเจอเมียอยู่บ้านเทือนสั้น โดย สบายดี สบายดี ป้าพี่น้อง ขอขอบคุณขอบคุณเด้อพี่น้องเด้อเนาะ ผิดพลาดการประการใด เว้าบ่จบบ่งามในคลิปนี้ก็กราบขอโทษขออภัยหลายเนาะพี่น้องเนาะ ขอขอบมุกขอบใจอยู่ดีมีแฮงเบิดคู่สู่สู่คน พี่น้อง ความเจ็บบ่ได้ ความไข้บ่ให้มี ขอให้โชคดีปีใหม่ตลอดปีและตลอดไปเด้อพี่น้องเด้อ สบายดีปีใหม่ ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่เนาะพี่น้องเนาะ คลิปนี้ไปก่อน พ่อแม่พี่น้องสบายดี